สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไอดีไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง สาม ลิงก์เลยนะครับ โอเคมาเริ่มกันนะครับสำหรับเรื่องราวหลังเกมนะครับ ซึ่งเกมพรีซีซั่นเกมที่ สอง เราเนี่ยแพ้ Queen's Park Rangers ไป สี่ ประตูต่อ สอง ด้วยกันนะครับ ถือว่าผลงานไม่ดีครับในเกมวันนี้นะ ซึ่งคนทำประตูมีใครบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับ เรื่องของ สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนแล้วกัน สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมวันนี้เราก็มีการใช้เมสันกรีนวูด เดนเนเจม ลินการ์ด ฟากุนโดนะครับ มาติด เปเรราเบนนอนวิลเลียม เทเดนเมนจี้ ตวนเซเบ้ วันวิซาก้า ทอมฮีตันนะครับ ส่วนครึ่งหลังเนี่ยเป็นโชลาโชเรทิเล่ ดิชอนเบอร์นาร์ด อิลองกา เกาเวต ฮูกิล เมบรี เจมส์กัตเนอร์นะครับ ลีแกรนฮวนมาตา เลแดนเลวิส วิลฟิส นะฮะ ไม่มีรายชื่อของไทชองเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า ไปรายงานตัวกับต้นสังกัดใหม่แล้วนะครับ แบบยืมตัวนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้คนทำประตูนะครับ เรามาพูดถึงกันดีกว่านะครับ ประตูแรกเนี่ยนะครับ เป็นของแมนยูก่อนนะ มาจากมหาเทพครับ เจสซี่ลินการ์ดนะครับ เป็นจังหวะที่ฟากุนโดเบสตี้เนี่ยก็มีการจับบอลนะครับ แล้วก็แตะบอลไปนะฮะ ลินการ์ดที่วิ่งเติมขึ้นมาเนี่ยก็หลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไป ให้แมนยูขึ้นนำหนึ่งศูนย์นะครับ แต่ว่าไม่นานครับนำไม่นานเนี่ย คิว พี อาร์ หรือว่า Queen's Park Rangers เนี่ยนะฮะ ขออนุญาตเรียกแบบสั้นๆแล้วกันก็คือ คิว พี อาร์ มาตามตีเสมอหนึ่งหนึ่งนะครับ จากจังหวะของชาลีออสตินเนี่ยที่โหม่งเข้าไป หนึ่งหนึ่ง นะครับ ตีเสมอได้แบบรวดเร็วจริงๆนะฮะในเกมวันนี้ แล้วก็มาแซง สองหนึ่ง นะครับ ในช่วง นาทีที่ ห้าสิบสาม นะครับ เป็นจังหวะที่รีออนได ก็มีการยิงเข้าไปแบบไม่จับนะฮะ ผ่านลีแกนเป็นประตูนะครับ สองหนึ่ง ทาง คิว พี อาร์ ขึ้นนำนะครับ รีออนไดส์เนี่ยยิง สอง ลูก แต่ว่า ลูกที่สาม ลูกที่สามของ คิว พี อาร์ เนี่ยเป็น โมเสสนะฮะ คนชื่อโมเสสนะที่ยิงเข้าไป แล้วก็ประตูที่สี่ของ คิว พี อาร์ เนี่ยเป็นรีออนไดส์นะฮะ โอเค ก็จบเกม สี่สอง นะครับ พูดง่ายๆว่าคนทำประตูมาจากลินการ์ดแล้วก็อิลองกานะครับ ส่วน ทาง คิว พี อาร์ เนี่ยนะครับ หรือว่า Queen's Park Rangers เนี่ย คนทำประตูก็มาจากออสตินนะครับ มาจากรีออนไดส์นะฮะ แล้วก็โมเสสนะฮะ นี่คือคนทำประตูของ คิว พี อาร์ แล้วก็ของแมนยูนะครับ ที่เอามาว่ากันนะ แล้วก็ ห้า ประเด็นหลังเกมนะครับ ห้า ประเด็นหลังเกมมีอะไรนะฮะ เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็ แมนยูมีข่าวร้ายครับก็คืออเล็กเตลิสนะฮะได้รับบาดเจ็บนะฮะก็ เรื่องนี้โอเล่ยืนยันนะยืนยันก่อนเกมนะครับ อาจจะพักสักระยะหนึ่งนะก็อาจจะมีผลกระทบเกี่ยวกับช่วงซีซั่นที่เหลือด้วยนะครับ ซึ่งถือว่า แบ็กซ้ายของเรานะครับทั้งลุคชอก็อาจจะมีปัญหาซี่โครงที่ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็อเล็กเตลิสมาได้รับบาดเจ็บอีกนะครับในช่วงซีซั่นโชคร้ายจริงๆนะฮะ แทนว่าจะได้รับโอกาสในช่วงนี้พิสูจน์ตัวเองยาวๆนะครับแต่ว่ามาเจ็บ เพราะฉะนั้นก็เหลือเบรนดอนวิลเลียมนะครับที่สามารถลงเล่นได้ ในช่วงซีซั่นก็จะเป็นเบรนดอนวิลเลียมแบบยาวๆกันไปนะครับในช่วงนี้นะนี่คือประเด็นเรื่องแรกที่ แมนยูจะไม่มีอเล็กเตลิสนะครับ สองครับมหาเทพของเรานะครับก็ยังโชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นในช่วงซีซั่นสองเกมติดแล้วนะครับเกมวันนี้ก็สามารถทำประตูได้ด้วยนะครับก็ต้องให้เครดิตกันไปนะครับในเรื่องของเจสซี่ลินการ์ดนะฮะ ส่วนอนาคตเนี่ย ดูแล้วเนี่ยโอเล่น่าจะมีโอกาสเก็บเอาไว้ใช้งานเองค่อนข้างสูงเหมือนกันนะครับเพราะว่าเจ้าตัวก็ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วนะครับว่าลินการ์ดอยู่ในแผนการนำทีมนะ แล้วก็ประเด็นที่สามครับก็คือเจ้าหนูแอนโทนีอิลองกานะฮะก็เป็นอีกนัดที่ มีความโดดเด่นนะครับในเรื่องของมีการ เอ่อเข้าไปทำประตูมีโอกาสมีจังหวะในการทำประตูด้วยนะครับแล้วก็ เกิดจากเขาหนึ่งประตูด้วยกันในเกมวันนี้ครับเป็นประตูที่สองของแมนยูนั่นเองนะครับแต่ว่ามีจังหวะหนึ่งที่เสียดายนะที่ไปจับบอลลั่นไปหน่อยนะครับจังหวะที่หลุดไปแล้วอ่ะนะฮะมันก็เลยเป็นแบบแตะบอลยาวไปแล้วก็เสียโอกาสไปนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรดูแล้วเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีขึ้นแบบเรื่อยๆแล้วก็ฟอร์มเริ่มที่จะดูโดดเด่นขึ้นนะครับสำหรับเจ้าหนูรายนี้อาจจะเป็นตัวเลือกได้ในช่วงซีซั่นหน้า ประเด็นที่สี่ครับก็คือแนวรับของเราครับ ก็ชัดเจนเลยครับว่าแนวรับของเรา ชุดสำรองนะครับที่ไม่ใช่ชุดหลักเนี่ยก็มีปัญหานะครับมันก็แสดงให้เห็นว่าเราจะพึ่งแต่ตัวหลักไม่ได้แหละนะฮะถ้าเกิดตัวหลักเจ็บตัวสำรองที่เข้ามาทดแทนเนี่ยโอ้โหชัดเจนเลยครับไม่ว่าจะเป็นพวกดาวรุ่งหรือว่า อย่างเช่นตัวเซเบ้อย่างเงี้ยนะครับมันยังไม่ไหวนะในเรื่องของการปรับปรุงแนวรับเนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่แมนยูพยายามหาแนวรับตัวจริงเข้ามาเพิ่มเติมแล้วก็เล็งไปที่วารานนะครับเพราะว่าเห็นได้อย่างชัดเจนว่า คือตอนเนี้ยมีปัญหาชัดเจนเลยแล้วก็เป็นจังหวะเดิมๆด้วยนะครับในเรื่องของการเสียประตูนะครับก็ เรื่องของแนวรับตัวเลือก ก็ยังขาดประสบการณ์แล้วก็ยังไม่ดีพอนะฮะนี่คือสิ่งที่เราต้องพูดถึงกันนะครับ ห้านะครับก็คือนัดนี้อาจจะเป็นฝันร้ายของดาวรุ่งครับ ก็ตอนแรกกะว่าจะได้โชว์ผลงานโดดเด่นแล้วก็ชนะได้ใช่ไหมครับแต่ว่านัดนี้ก็โดน ยำเลยฮะสี่ประตูต่อสองด้วยกันนะครับก็ถือว่าเป็นฝันร้ายของดาวรุ่งของเรานะครับในเกมวันนี้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบว่า จะเสียใจขนาดนั้นเพราะมันเป็นเกมช่วงพรีซีซั่นแต่มันก็เป็นสิ่งที่ต้องพูดถึงกันแหละเพราะว่าดาวรุ่งของแมนยูทุกคนหรือว่าดาวรุ่งทุกคนเนี่ยก็อยากที่แบบเก็บชัยแล้วก็โชว์ผลงานได้อย่างโดดเด่นอะในช่วงพรีซีซั่นเพื่อเป็นการมัดใจโค้ชด้วยแต่ว่าเราเป็นว่ามาแพ้แล้วก็มันทำให้แบบเออเรื่องของการมัดใจเนี่ยอาจจะมีส่วนด้วยนะครับก็ภาพรวมก็ประมาณนี้นะฮะนี่คือห้าประเด็นหลังเกมที่เอามาพูดถึงกันนะฮะ ส่วนเรื่องราวอื่นนะครับก็ล่าสุดเนี่ยก็มีการประกาศก่อนเกมแล้วนะครับก็คือโอเล่กุนนาร์โซชามีการต่อสัญญากับสโมสรแมนยูออกไปอีกนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเจ้าตัวก็ให้สัมภาษณ์ว่าทุกคนเนี่ยรู้ดีครับว่าผมเนี่ยรู้สึกอย่างไรกับสโมสรแมนยูครับแล้วก็ผมยินดีที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วย เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับสโมสรแมนยูนะ เราเนี่ยได้สร้างทีมที่มีความสมดุลในเรื่องของนักเตะอายุน้อยๆนะครับกับนักเตะที่มีประสบการณ์ที่เป็นนักเตะชั้นนำนะฮะ รอบตัวของผมเนี่ยก็ เป็นสิ่งที่พิเศษเช่นเดียวกันเพราะว่ามีทีมงานสตาฟโค้ชหลายคนนะครับที่ฝีมือดี เราเนี่ยก็ต่างพร้อมที่จะมุ่งหน้า ก้าวขึ้นไปข้างหน้าในเส้นทางของเรานะครับในเส้นทางของทางสโมสรนั่นแหละ และเราเนี่ยอยากที่จะกวาดแชมป์รายการใหญ่ที่สุดนะครับแล้วก็ต้องการทำให้ดีที่สุดเพื่อสโมสรแห่งนี้นะครับ ส่วนทางเอ็ดเวิร์ดเนี่ยนะฮะเอ็ดเวิร์ดก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับการต่อสัญญาของโอเล่กุนนาร์โซชาเช่นเดียวกันนะครับเอ็ดก็บอกว่าโอเล่กับทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยมีความทุ่มเทแล้วก็ ไม่รู้จักเหนื่อยเลยนะครับทำงานแทบจะทุกวันเลยนะฮะเพื่อที่จะวางรากฐานให้กับสโมสรในเรื่องของการประสบความสำเร็จในระยะยาวนะครับ ผลลัพธ์ที่เด่นชัดที่สุดเนี่ยก็คือในช่วงสองซีซั่นที่ผ่านมาครับมันมีความชัดเจนมากๆทีมพัฒนาขึ้นไปในทิศทางที่ดีนะครับเราเนี่ยต่างก็ตั้งตารอคอยที่จะได้เห็น Manchester United เนี่ยกลับมาประสบความสำเร็จอีกครั้งหรือว่าพัฒนาต่อไปอีกหลายปีถัดจากนี้นะครับนะก็นี่คือบทสัมภาษณ์ของ เอ็ดเวิร์ดแล้วก็ทางโอเล่กุนนาร์โซชาด้วยนะครับ ส่วนเรื่องราวของปอล ป็อกบานะครับโอเล่ก็ได้มีการยืนยันนะครับว่าตอนนี้การเจรจายังคงดำเนินการกันต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการต่อสัญญาตัวแทนของป็อกบาแล้วก็ตัวแทนของสโมสรกำลังพูดคุยกันอยู่ซึ่งภาพรวมเนี่ย ปอล ป็อกบาเนี่ยมีความต้องการที่จะ รอเกี่ยวกับซีซั่นใหม่ของเขานะครับกำลังตั้งตารอคอยเกี่ยวกับซีซั่นใหม่ของเขาอยู่นะครับ นั่นคือสัญญาณที่น่าจะไปในทิศทางบวกนะครับก็คือป็อกบาน่าจะต่อสัญญาโอเล่การันตีว่ามีการพูดคุยกันแล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันก็อยู่ที่นักเตะแหละว่านักเตะจะเลือกแบบไหนนะฮะก็รอติดตามกันก็คาดว่าน่าจะใกล้ได้รับคำตอบแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวของวารานเนี่ยนะครับตามรายงานจากนักข่าวที่ชื่อว่าโชเซ่ฟิลิกดีแอสนะฮะเป็นนักข่าว ของมาก้าแล้วก็เป็นนักข่าวชื่อดังด้วยนะครับเขาบอกว่า ล่าสุดเนี่ยดีลล่าสุดเนี่ยเหมือนกับเรอัล มาดริดเนี่ยกำลังขอเงินเพิ่มนะครับเกี่ยวกับการคว้าตัววารานนะฮะซึ่งดูแล้วแมนยูก็ไม่พร้อมที่จะไปในราคาที่เรอัล มาดริดต้องการหรือว่าไม่เต็มใจจ่ายที่ในราคาที่เรอัล มาดริดต้องการนั่นเองนะครับอาจจะมองว่าสูงเกินไปนะฮะก็เรื่องนี้ยังมีปัญหาอยู่แต่ว่าเรื่องของเงื่อนไขส่วนตัวเนี่ยแมนยูก็เหมือนกับ เข้าถึงได้แล้วพูดคุยได้แล้วนะครับแต่ในเรื่องของค่าตัวเนี่ยมันยังเข้าถึงไม่ได้ยังไม่ยอมคุยสักทีนะครับ โอเคติดตามกันดูต่อไปในเรื่องของวารานที่เอามาฝากกันนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ